Work Tips ความรู้คู่ออฟฟิศ
ง่วงจริงๆ
เฮ้ย ง่วงขนาดนี้ทำไมนายไม่ไปนอนล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ อาจารย์คุณเต้ เพราะช่วงบ่ายนี้ภาระงานเต็มไปหมดเลยครับ
โอ้ยถึงคุณทำงานไปคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอกง่วงนอนขนาดนี้
อืม
แล้วนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าการงีบหลับไม่เท่ากับการอู้งานนะแต่มันคือการทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น
ครับ ฮะ
การงีบหลับไม่เท่ากับการอู้งาน
การงีบหลับไม่เท่ากับการอู้งานจริงๆเหรอ หลังจากทานข้าวกลางวัน กลับมานั่งในเก้าอี้มุมประจำภายในห้องแอร์เย็นๆ มันปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำให้เรารู้สึกง่วงเหงาหาวนอน ไม่อยากจะทำงานซักตรงนี้ให้ได้ แต่ทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อบ่ายนี้เรามีภาระงานมากมายรออยู่
เรื่องนี้นะครับถ้าจะแก้ไขปัญหานะครับคุณก้อง
ครับผม
ผมแนะนำว่าให้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับนั่นคือการงีบหลับเป็นเวลาสั้นๆไปเลยครับ
แต่ทำยังไงครับคุณเต้ ในเมื่อเราทำงานอยู่ที่ทำงาน เราจะงีบหลับได้ยังไงล่ะฮะ
ได้แน่นอนครับเพราะงานวิจัยในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับชี้ชัดว่าพนักงานที่นอนพักเป็นระยะเวลาสั้นๆระหว่างวันนะครับจะทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพขึ้นและส่งผลต่อสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาวด้วยครับผม
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ยถ้าเรางีบในช่วงเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงโดยกะระยะเวลาไม่ให้เกินยี่สิบนาทีต่อวันนะครับก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีขึ้นด้วยครับผม
เรื่องเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับน่าสนใจนะครับ อยากให้ทุกคนไฮไลท์เอาไว้เลยครับ เพราะว่าระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีในการงีบหลับนะครับ จะทำให้ทุกคนนั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับความ fresh สดชื่น เหมาะสำหรับการทำงานต่อไปครับผม กลับกันนะครับผมคนที่นอนมากกว่านั้นครับ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงเองก็ตามนะครับ จะทำให้การตื่นขึ้นมานั้นเต็มไปด้วยความง่วงเหงาหาวนอนไม่มีแรงอ่อนเพลียครับ และจะส่งผลต่อการทำงานหลังจากนี้เป็นต้นไปด้วยครับผม
สุดท้ายนี่นะครับเราอยากขอเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานออฟฟิศบริษัทหรือองค์กรนะครับทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าการงีบหลับไม่เท่ากับการอู้งานนะครับแต่มันคือเทคนิคที่จะช่วยให้พนักงานที่กำลังง่วงอยู่เนี่ยได้มีโอกาสได้พักผ่อนแล้วก็รีชาร์จตัวเองเพื่อจะกลับมาทำงานได้อีกครั้งอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม
ครับผม ดังนั้นนะครับบ่ายวันนี้ใครรู้สึกง่วง แต่ยังกลัวไม่ได้ทำงาน อยากให้ลองงีบก่อนสักพักหนึ่งครับผม แล้วตื่นขึ้นมาทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากนี้ครับผม
Work Tips ความรู้คู่ออฟฟิศ